ทั้งคืนนะแก
ง่วงไอ้เนี่ยแหมใบกระท่อมไม่มี ใบกระท่อมก่อน
ลูกเอ๋
รอ รอรอกัญชาไปง่วงเลย
ย นอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อน ยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ่ยตื่นได้เชย ชม กัน
อย่าทีมาตรงนี้
ฟังกล่อม ฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่ รำพัน ให้ตะวัน คุ้มครองเจ้า ถวยเทพ ของบาของเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โลดเฝ้า ดูแล หลับเสีย ดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่ นอน ลูกเอ๋ย แม่ชะนายคำพร บุญ ครั้งก่อน แม่เคย ทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชา ให้ฝากฟ้า มาปกป้อง คุ้ม เหตุ ภัยเพศทั้งพ้อง เทพพระเจ้า คง ปกป้อง ดวงใจ ใบเอ๋ย ใบ ใบเอ๋ย นี่แม่เองลูก นี่แม่เอง ใช่แล้วลูก มาหาแม่สิลูก มาหาแม่สิ ใช่แล้ว ใบ เป็นยังไงบ้างลูก ไม่สบายดีไหม กอดแม่ไว้นะลูกนะ ไม่คิดถึงแม่ใช่ไหม แม่ก็คิดถึงใบเหมือนกันนะลูกนะ นอนนะลูก แม่นอนกับแม่นะ เหนื่อยไหมลูก ไม่มีแม่คนนี้ดูแลเจ้า แม่ขอโทษนะ แม่ไม่ได้ปกป้องใบเลย ใบ ที่แม่มาหาใบในวันนี้ แม่มีเรื่องจะมาบอกใบนะ ว่าแม่คนนี้ จะต้องไปแล้วนะลูก แม่อยู่กับใบไม่ได้แล้วนะลูกนะ แม่ต้องไปแล้วลูก มันหมดเวลาของแม่แล้วลูก แม่รักลูกนะบ้า ใบอยากพูดได้ลูก ใบอยากพูดได้ไหม อยากพูดได้ใช่ไหมลูก ถ้าใบอยากพูดได้นะ ใบฟังแม่นะ ใบกลับไปหาพ่อของใบ แท้จริงแล้วพ่อของใบ ก็คือคุณพระสุรสงคราม ใช่ลูก คุณพระสุรสงคราม คือพ่อของใบ ใบกลับมาให้คุณพ่อ ถอนคำสาบานนะลูกนะ แล้วใบจะพูดได้นะลูกนะ แม่ไปแล้วนะลูก หมดเวลา ของแม่แล้วนะ
แม่
แม่รักใบนะลูกนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่าลืมนะลูกนะ
ไม่เอา
ถอนคำสาบานนะลูก ใบจะได้พูดได้นะลูกนะ แม่ลาก่อนนะลูก แม่รักใบนะ
บุญหรือบาปกันแน่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ ภาพค่อยๆเลือนหายไป หายไป และแล้ว